มันจะฆ่ากูจะฆ่ากูแล้วเอ้ยมันจะฆ่ากูแล้ว
เฮ้ยช่วยเพื่อนดิ
ไอ้เหี้ยนี่หาจริง
เอ้ยมันจะฆ่ากูแล้วเว้ยอ่างงงงเกิดอะไรขึ้นช็อตเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นงงอะดิฮะโอเคครับผมเราไปติดตามกันในคลิปได้เลยนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วผมตายไหมช็อตเมื่อกี้เลือดเหลือนิดเดียวนะฮะตายหรือเปล่าหรือจะฆ่าได้ไหมเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมใครไม่กดนะครับถ้าใครไม่กดนะ เออมึงก็ไม่กดอะไรฮะโอเคครับผมไปเจอกันในคลิปเลยครับลุยกันเลย นะสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun นะครับผมวันนี้ผมก็มาเล่นเกม
ไปมึงเล่นอะไรกัน ไปคลิกขวาดิ
HON Hero of New Earth เหมือนเดิมนะฮะ
เพื่อน
โอ้เราเจอแคลงเลยมาในโหมด ซี เอ็ม Rank หนึ่งพันเก้าร้อยนะครับ
มึง
มันคลิก
โอเค
ก็อย่าเพิ่งเล้า
ยังไงวะคลิกขวา
กูยังไม่รู้เลยกูจะเล่นอะไร
เขามาด้วยกันเหรอโอเคฮะ
มีใครเล่นเฟดเป็นมั้ยเฟดอะ
เดี๋ยวเราไปดูในกันในเกมนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ
มันต้องมีเฟดอะไอ้เหี้ยถ้ามีแข็งอะ
มันต้องมีเฟสถ้ามีแคลงอ่ะเออนะฮะเดี๋ยวดูกันครับว่าจะเล่นตัวอะไร
กูก็ได้นะแต่กูเล่นแท้งจะดีกว่า
จัดไปครับพ่อหนุ่มเราก็อยู่ในฝั่งของเฮลบอลนะฮะฝั่งของเฮลบอลก็จะมีเฟสดี้เราจะไปดูแบบไม่มันก็เคยฝั่งเขามีล็อกเกอร์เซอร์เคิร์งไอซิเจนมีล็อกเกอร์กันเล็ดนะครับผม ยำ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 เดี๋ยวดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะเพราะว่าผมกลัวว่าแข็งเขาจะมาอยู่เลนล่างแล้วให้อิเล็กทริกเลี้ยงนะครับซึ่งแต่ว่าตัวเราสองตัวเป็นตัวที่ทำ damage ได้ทั้งคู่แล้วก็หยุดการดึงได้ทั้งคู่นะฮะ
สัตว์แข็งเจอกูไอ้หน้าหี
กูจะรอนะว่ามันจะเจอมึงหรือมึงจะเจอมัน
เออ ไอ้เหี้ยกูไม่ให้มันฟาร์มหรอกเดี๋ยวก่อน มึงก็เล่นดีๆนะเว้ยเอ้ย
จริงเหรอเพื่อน
เคนกูบอกของไม่ต้องออกอ่ะกูสด
ผมไม่เคยใช้ถุงอยู่แล้ว
กี้กู จะชนะมันแล้วขนาดกูสี่ห้านะเว้ย
มันสี
กูทีมกูสี่
อ๋อ ออกเป็นบูทมานะฮะโอ้ด็อกเตอร์จริงๆนะฮะผิดพลาดแต่ว่าอ่าแข็งต้องอยู่นี่ กับอิเล็กทริก What the What the fuck ถ้าเอาอิเล็กทริกมาแข็งนี่เกมจะ จี จี ง่ายมากฮะ เออติด critical
First one in.
First one day
ไปละ โดดเฟิร์สแล้วเนี่ย
First one day เอาว่าไงวะ เฮ้ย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 ว่าไงวะยิงโอ้บุญแรงยิงไปยิงอีกเพื่อนยิงมันเพื่อนยิงมันเพื่อนยิงมันเพื่อนเพื่อน
ลุยท้องนามึงอ่ะเดินไปไหน
เอาเอากูมัวแต่ดูบนโทษโทษ โฟกัสนะตอนนี้โฟกัสโอ้โห กันเล็ดจกนิ้วกลางด่าพ่อเลยนี่ไง
กลางหายนะ กลางหายนะ วาง
พ่อขอแล้ว มีอยู่แล้วบวกไหมกลางอ่ะ อุ้ยได้ invisibility
ได้
body block body block body block
ไหนวะ
หายหายหาย
body block body block นี่ไง body block
อ้าวมาแล้วกำลังเดินไป
เออ เออ เออ
เดินมาทางนี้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 ข้างล่างข้างล่าง
เออ เออ เออโหยโหย ตับแรกเลยหาเกาะนะครับ ต้องเป็นเกาะก่อนเลย
หกยังอ่ะ
Suffer Suffer ตันธรรมดาก็ตายแล้วผมว่า อ้าว เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
วาด
เอส เค Suffer อุ้ย เรียบร้อยครับผม
Silent but deadly.
เอาเอาเอาบรูรูรูด โอ้โหเพื่อนว่าไงวะน่ะเฮ้ยเพื่อนว่าไงวะ ไม่มีขวดบ๊ายบาย ตามหน่อยได้ไหมผมมาแล้วผมมาแล้ว Suffer Suffer Suffer
โอ้โหมึงก็เกินไปแต่ละค
Suffer
น
เอาเต็มที่อ่ะ
เออนี่แหละ
เรียกว่ามีทุกอย่างใช้หมด เต็งเลือดอ่าเกมนี้ต้องเป็นอย่างนั้นนะสเต็งเลือดยืนค้ำอะไรเงี้ยกันเวทสักอันนึงนิดหน่อย นะครับผม ก็น่าจะโอเคนะผมว่าโอเคได้ต้นไม้หนึ่งต้นนะฮะ ทำการออกเป็นอ๋ออันนี้ก่อนนะ
มีไหมครับไหมครับ มีใครมา
เออเฟดเฟดเอ้ย
เฮ้ยอิเล็กทริกกำลังไปหาตรงนั้นอะ
ยี่แปดวิยี่แปดวิยี่แปดวิ
เอาได้นะเว้ยเอาปะ
เฮ้ยเฮ้ยจากน้ำบนเนินบนเนินนะบนเนินนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเชี่ยมีวอลป่ะ
ต้องถอยกันนะบนเนินอ่ะบนเนินลงมา
ไปรีบตันไปไหนแล้ว
เฮ้ยบนเนินลงมาระวังโดนชิบหายละ พัวเข้ามาฮะดึงมาดึงมาตีไปเออตีไปที่ดึงเออ
กูโลบอกแม่งเตะกูเป็นเด็กเลยสัตว์
เป็นเหี้ย บอกแล้วว่าแข้งอ่ะเจอกูไม่ได้ฟาวหรอกไอ้สัส
สุดยอดมากเพื่อน
ดูดิ เดี๋ยวเจ็ดไอ้เหี้ยให้พ่อเล่นเหรอไอ้เจ็ด
เฮ้ยเลนล่างเขาทำดี เลนล่างเขาโหดเขากดได้
กูฆ่ามันสองตัวไล่สัตว์แข็งอ่ะแข็งอ่ะแข็งอ่ะ
พวกกูอยู่ล่างสองคนน่ะแม่งมันไม่ได้คีปเลยนะเว้ยทุกอย่างมันต้องวัดกันที่ต้นเกมว่ะหลังเกมมันช่วยไม่ได้กูอายไหมเนี่ยไอ้สัส
ทำดีทำดี
ตีตีเข้าไปตีเข้าไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าตีเข้าไป ตีเข้าไปมีอยู่ เอา what the
โอ้โห
what the fuck
มึงบ้าไปแล้วเหรอ
โอ้ยเอาว่ะ
มึงบ้าไปแล้วเหรอ
เอาว่ะ อ้าว เออเริ่มมีกิน
เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย รับแขกเลยดิ
มาดิเนี่ย
เออเออ นั่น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 
มาดิตามดิตามดิตามดิ นู่นแลนบน
เอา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 
บูแบกเฮ้ยเพื่อน
อิเล็กทริกก่อน อิเล็กทริกก่อน
เอาตัวนี้กูล็อกตัวนี้ละกูล็อกตัวนี้ละอ่าคนละตัวเออ อ้าวแม็กดาวใส่หัวฮะพวกว่าเข้าไปหนึ่งทีหน้าหายไปดิด็อกเตอร์เข้ามาดิด็อกเตอร์อ้าววับกลับบ้านโชว์ อือออกมาตีคลิปดีกว่าครับจะได้ของละอ๋อบอกกันแล้วฮะตอนนี้ด็อกเตอร์เข้าไปว่าไงว่าไงด็อกเตอร์วิ่งไปด็อกเตอร์เข้ามาอุ้ยอิเล็กทริเซล็อกไปเฟดเฟดไม่อยู่นะฮะ ผมต้องถอยละอย่างเงี้ยผมต้องถอยละ เอาคลิปสักชุดนี้ก่อนนะฮะ แต่ยังหิวคลิปอยู่ยัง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 หิวอยู่
มาแล้วปะมาแล้วปะมาแล้ว
กูลังไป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  ไม่น่าทันว่ะเพื่อน เพื่อนเออ skill ปัดไม่ถึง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 ไอ้เหี้ยไม่ถึง
กูบูตาน้ำอยู่อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง skill ตอนนี้นะฮะเออเข้าไปสวยครับผม
ได้อยู่
ตีโอ้ยแข็งยิงแข็งยิงเนียนแข็งยิงเนียน
ตัวคลิปใกล้ๆก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่แข็งแล้วกูอยู่แข็งไอ้เหี้ยไม่ถึงไอ้เหี้ย แม่งบินเหนือหัว
แล้วก็
ไอ้สัตว์เอ้ย
นี่ทางนี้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 
อ้าวเจอเหยื่อเจอเหยื่อ
ทางนี้ก็ได้ รอรอรอเสียบแทงรอเสียบแทง
เรียบร้อยครับผม
เสียบคลิปเลยเสียบคลิปเสียบคลิปเอาป้อมเพื่อน
ไหนอีกอยู่ไหนอีก เออ แข็งน่าจะไปแล้วฮะเขามี skill บินเนาะเขาไปแล้วผมว่า โอเคได้เป็น Blade Mail แล้วนะฮะตอนนี้ ว่าไปบนครับ
กูนักล่าฆ่าแข้งไงสัตว์
นักล่า เอาเอาว่าไงวะ เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ อ้าวอุ้ย เอาว่ะ โอ้โหเข้าไปเก็บแล้วออกมาได้อย่างสวยงามมากครับผม
งงเด็กงงเด็กตายได้ไง
เฮดเค
เฮ้ยแถวกูแถวกูแถวกูมาเลยมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปไปมาเลย
เฮ้ยเหยื่อเหยื่อเหยื่อ
เฮ้ยเนี่ย
ไม่ กูตัดละกูเอาแล้วกูเอาแล้วกูเข้าแล้วเนี่ยเฮ้ยไอ้เจ้ยยิงได้ปะยิงได้ปะยิงได้ปะ อือหือเยอะเยอะเยอะมากโอ้โหเยอะ เออสวยเพื่อนเออเอามาดิห้าตัวเออเออต้องงี้ดิวะตีมันจะมันเข้ามันใหญ่มันหนีเฮ้ยเฮ้ยเออ เพจว่าไงเพจเหลือมึงคนเดียวแล้วเนี่ยยังไม่โชว์พาวกับเขาเนี่ยเอาตาย
เออเหี้ยตายสัตว์
ไอ้สัตว์ โอ้คนอื่นเขาโชว์อย่างพา
ตาม
ไปให้ไปให้
วอย่างโหด
ไปให้ป้อมฆ่าเลย
โอ้โหไล่เอาวะเอาวะยิงหนึ่งทียิงหนึ่งทีเอาวะยิงทีหนึ่งเอาวะเอาวะ
เฮ้ยเอาอ่ะ เฮ้ยเอาอ่ะ
เอาวะโอ้โหเจโนไซด์
หลอดวิ่งกลับไปเลย
เอาเหยื่อเหยื่อเหลือเหยื่อ
เลยเลยวิ่ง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 โดนโดดโดนโดดโดนโดด
อ้าวเหยื่อไม่มีวาร์ป
ตันตันตัน ตันตันให้เพื่อนก่อนเพื่อน
เออตันสองโอ้ตันเดียว ดูว่าไงวะน่ะว่าไงวะน่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอา
เอ้ยซิกแซกซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังเอาเอาแล้วมึงเดินอย่างนั้น
เยี่ยม
อือ
Lips smacking good.
บวกดีบวกดีไปไหน บวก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 ไปเลยพีพีเคไปเลย เนี่ยเอาตัวนี้แหละ
นี่ไงซัฟเฟอร์ซัฟเฟอร์ ซัฟเฟอร์เออตามสามสวยงามฮะ กลับมานี่กลับมานี่ไปไหนไอ้หนูตีมันฆ่ามันมันฆ่าเพื่อนเราอ่ะมันจะฆ่าเพื่อนเราอ่ะกูกูช่วยเพื่อนนะกูช่วยเพื่อนนะ
เฮ้ย
อือหือ
เอาดิเอาดิ
อือหือ
กูตายเพราะมึงเฟดมันยิงมึง
เอ้ยเอาดิมาตามตามกูมาตามกูมา
มันมีขวดแล้วไปเร็ว
นี่
โอ้โหไม่มีเฮดไม่ต้องไม่ไล่มันหรอก ป้อมเนียนๆไม่เอานะฮะ
ヘルボーネがレジオンの塔を壊したよ。
มียูมียู แต่ต้องเอา พี เค เออ พี เค ก็ดีฮะ เข้าด็อกอะไรอย่างงี้
เฟดรอเลยตรงกูมามา
กำลังไปกำลังไป เดี๋ยวครับผมโอ้โหแม่งโอ้ยโดนหนักโดนหนักโอ้ยแต่มีเบนเมลสู้ได้สวนกลับเข้าไปว่าไงโอ้โหแต่เทพเจ้ามันก็สู้ไม่ไหวฮะมันเกินไปครับผมเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอาไม่ได้ทั้งตัวเลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยอืม เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย มึงบ้ากันไปใหญ่แล้ว
ไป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 ได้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 
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้เย็ดแม่กูแจกกูแจกไปเกือบพันสองอ่ะ
เยอะเกิน มึงน่าจะรออีกนิดนึงอ่ะพวกกูกำลังเดินไปอ่ะแม็กมัดอ่ะ
ตะกี้ไม่ไม่ตายเหรอวะหลอด
เฮดเคมันเริ่มมีของแล้วเว้ยเอาไงดีเนี่ย ต้องถอยว่ะอยู่ตรงนี้เราตายแน่ๆฮะ โอเคใจเย็นก่อนครับรอเพื่อนก่อนนะ
เดี๋ยวรอกูเดี๋ยวเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวกูลงเดี๋ยวกูลงเตรียมตัว
ยูเลยได้ปะยูเลยได้ปะยูเลย
ได้ดิ
ได้ได้เลย
ได้ดิเนี่ยได้ดิไม่ลงมากันล่ะ
มันไม่ใครมาไม่มีใครมาวะ
กูมากูรออยู่
เออกูมากูรออยู่ฮะ
ที่ว่าเอเล็กถึงจะเข้ามาโดด
ดันเลยดันเลยดัน
สวยครับผมดันเลยฮะ แล้วก็ทำเป็นเบดเมลนะเอ้เบดเมลได้ละเป็นไอ้นี่อ่าบิงเออผู้ผิดพูดถูกไปหมดแล้ว
น่าจะปล่อย
ถ้ามันปล่อยก็เราก็ไปดันบนต่อเลย
ได้ครับหัวหน้า
มันไม่ปล่อยวะ
ใจเย็นนะฮะใจเย็นก่อน
เกี่ยวได้มันเกี่ยวได้เอาได้
หาด็อกเตอร์อยู่หาด็อกเตอร์อยู่
มันหามึงอยู่อะ
เฮ้ยเฮ้ย นี่ฮะตัวหลักดีกว่าครับตัวหลักดีกว่าตัวหลักดีกว่าโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหแต่ก็ถือว่าทำ damage ให้เพื่อนได้เยอะอยู่ไหมวะอือหืออือหือ โอ้ยิงยับยิงยับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหสวยฮะ เกิดอะไรขึ้นอุ้ยบุญแบกตีโอ้แข็งมั่วกูมั่วหมดแล้วตอนนี้มั่วหมดแล้วโอ้โหล็อกอีกเฟดล็อกเฟดโดนล็อกเอ็กซิเซียนว่าไงเออเฮ้ยหลังหลังมากด skill มาแล้วน่ะ เออแม่งตัวยากเอาตัวยากสัตว์ แรงเลือดก็ไม่มี เออหลอดว่าไงหลอดหลอด หลอดหลอดหลอดดูดน้ำเออ เออ
จบไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เอ้ยนี่อีกเหลือนี่อีกเอ้า
ไอ้เหี้ยวิ่งยิงวิ่งยิง
เอ้าตาย
วิ่งโอ้โหแม่งวิ่ง มึงวิ่งไม่รอกูเลยอ่ะ
หรือว่าไงเพื่อนเอ้ยตีมันอีกทีเดียวเพื่อนเพื่อนเพื่อนทีเดียวเพื่อน
เอาเอาเอา
หลอดหลอดเออ มาแล้วกูยูให้กูยูให้มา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  เอาปะ
เอา
ด็อกดีกว่าด็อกดีกว่า
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เยอะเยอะ ไอ้เหี้ยเพราะเพราะ
รอรอรอ รอรอรอดีกว่า
นี่ไงพอปะล่ะมันพอกับมึงป่ะมันไม่พอกับมึงว่ะ ไม่พอมันไม่พอว่ะเอ้า
มันต้องแบบยี่สิบเพื่อ
อีเหี้ยถูกฆ่าโดยขี้ป่า
โคตรกากเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะ ไอ้สัส โอ้ยชีวิตแม่งเอ้ย
ถึงกับนั่นเว้ย แม็กมัก
มันมี บี เค บี เดี๋ยวช่วย
โอ้โหมัน
เออไม่เป็นไรตายก่อนบิ๊กบีกดก่อนบิ๊กบี
มันเป็นตัวจริงนี่ว่ะเออมันตัวจริงก็ปล่อยเป็นตัวจริงครับ
ได้ปะ ตายก่อน
เออ เออเออ ว่าไงวะเออ
บอกแล้วเฮียตายก่อนกดดิ
เอาปะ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 
เฮ้ยบิงบิงอยู่ดิบิงอยู่
สี่วิสี่วิ โอ้โหซัฟเฟอร์ไอ้สัตว์เอ้ย แม่งไม่มีใครตีตีไม่ได้ตีไม่ได้ กูตีวอร์ดไม่ได้
สามสิบวิกลาง
เออ
ไปรอด้วยเอ้ยด็อกเตอร์พุ่งมา
<laughs> ด็อกเตอร์กับแคร้ง
ป้อมบนดีกว่า
อิเล็กทริกมันปลด
ป้อมบนดีกว่ามา
สามารถมาแล้วพอ
นูปลดอะไรมันได้
ด็อกเตอร์เมนูอ่ะ
เออเอาคองเอาคองเอาคอง ใช่ใช่ครับใช่ใช่คลอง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 กรอคลองกรอ
บีคีบีเนี่ย มึงอย่าแยกกันนะเว้ยมัน เอาเลย
ดูให้หน่อยได้ปะเดี๋ยวให้มันมาเดี๋ยวมันมาเราบวกนะ
มึงดูนะเว้ยหลบในคลองพอไม่ต้องยิงหลบในคลองพอ
เนี่ยเนี่ย
อ่ะนะนะ
เนี่
หลบใน
นะนะนะ
ยเปิดด็อกเตอร์ก่อนเนี่ยจบเลยนะเว้ย
คลองไม่ต้องยิงหลบในคลอง ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง เอามันก่อนเนี่ยเอามันก่อน
เฮ้ย
เอาด็อกเตอร์ก่อนด็อกเตอร์ก่อนด็อกเตอร์ก่อนยูด็อกเตอร์ก่อนนะ
เอ้ย แม่งเอ้ยนี่ไงอยู่แล้วเนี่ยอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหแม่งปลดปลดกูปลดหมดเลย โอ้โหโอ้โหแข็งเข้ามาไอ้เชี่ยยิงโนเนียไปหมดไม่รู้ใครเป็นใครตอนนี้โอ้โหโอ้โหมั่วไปหมดไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยกูโดนว่ะ
เออ เออ ด็อกเตอร์แม่งยังรอดอ่ะ เอามันดิ รอดได้ไงวะเออ อ้าว
เฮ้ยกูโดนเพื่อน
แม่งยังเหลือชีวิตโอ้โห
ตัดเอ้ยเย็ดแม่มึงเอ้
กูเร็วกูเร็วสุดแล้ววะ
ย เอาของดิ เอาของเอาของเฮ้ยไม่ต้องมาแหลกดีกว่า
แม่งมันไม่มั่วไปหมดอะช็อตเมื่อกี้มันนัวเนียตัดสัตว์
เฮ้ยได้ได้อยู่จังหวะนี้ได้อยู่
หลอดค้ำว่ะเกมเนี้ยสัตว์
นี่รุนไปไหนหมดวะ พวกขึ้นกลางไม่ดีเหรอวะ
โอ้เคนมึงบิงมาอย่างนี้นะถ้าแม่งเข้านะมึงอู้เย่
เฮ้ย กลางดีกว่าไหมเพื่อนมันแตกแล้วอ่ะป้อมอ่ะ
ได้เพื่อนได้ได้ได้
เออเออไปเด
มันดันคลิปกลางเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้เมื่อกี้มึงน่าจะเกี่ยวมัน
มันชูกันเฮดนะเว้ยมันกด skill ไวอะต้องตันก่อน
อย่าใกล้กันนะเว้ย
อยู่มันอยู่ได้แล้วทุกที่เฮดอ่ะ บี เค บี อ่ะ
มารวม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 
ว่าไงวะว่าไงวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกูเลงอยู่กูเลงอยู่
เอา
เออเออเออ เออ เออเออเออเอามาหน่อยเอามาหน่อยกูไม่กี่ตัวเนี่ยเอามาหน่อยเอามา
โอ้โหแม่เย็ด
ตันสองตันสอง
หน่อยเอามาหน่อยเออกูออกก่อนเออเออสวยมากเพื่อน
โอ้โห
บุดแบกว่าไงบุดแบก
กูกูกูนี่ปิ่มปิ่ม
บุดแบกบุดแบกตีตีโอ้โหบุดแบกแม่งเฮ้ยโทเค็นเอาตัวนู้นดีกว่าไหมนี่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  นี่นี่นี่เหยื่อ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 
โอ้ย
แหลกเถอะเพื่อน
โอ้ เออยิงมันยาเอ้ย ด็อกเตอร์ตายไหม
เฮ้ยด็อกเตอร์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 
โอ้โห มันจะฆ่ากูจะฆ่ากูแล้ว
เฮ้ยช่วยเพื่อนดิ
เอ้ยมันจะฆ่ากูแล้วเอ้ยมันจะฆ่ากูแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยนี่ฮาจริง กูบอกเลยไอ้เหี้ยนี่ฮา
มันจะฆ่ากูแล้ว มันจะฆ่ากูแล้วเว้ยมันจะฆ่ากูมันจะฆ่ากู
บวกเลย
มันจะฆ่ากูมึงดู
เหี้ยเป็นไงเป็นไงต้องขอบคุณกูป่ะเพื่อน
โอ้ช็อตนี้แบบเด็ดอะเด็ดดวงอะ
ไอ้เหี้ยนี่หาจริงกูบอกเลย
กูใจถึงอ่ะไอ้เหี้ยมาช่วยมึงอ่ะเลือดกูก็ไม่ค่อยมีด้วย
<laughs>
I have faith in my skill.
แม่งเอ้ย กูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยเติมเลือด
My blade is ready.
เสียงหายเสียงกูหายเลย
แก๊งออกอะไรวะเบอร์เซิร์กไอ้เหี้ยกระจอก
I go.
เขาไม่ออกกันหรอไอ้เหี้ยเขาเล่นเป็นอ่ะ
มันจำเป็นมันลองดูเลือดไม่ได้มันโดนมึงกด เอาเอาว่าไงวะเสกกงเสกไก่ก็มีเออเออเอาชิปหายแล้ว
โอ้โห
เจอต่อ ยังฟาร์มอยู่ยังฟาร์มอยู่
เฮ้ยมันยังอยู่แล้วเว้ย
ยังฟาร์มอยู่ โอ้ยโอ้ยเพื่อนไม่อยู่โอ้กูตายกูตายช็อตนี้กูตายเอ้าไม่ตายเว้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เอาเลย เอาเลย ไปไหน
เอาว่ะเอาว่ะล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกหน้าล็อกหลัง เอ้ยเอ้ยเติมยาแดงสี่ร้อยแป๊บ พร้อมฮะพร้อมลบพร้อมลบพร้อมลบแล้วพร้อมลบแล้วสี่วิสามวิ
ยิงตรงนี้ดิ
สามวิ
แบบ
หลบมานี่โอ้โหสุดยอดแบบดิจิตอล
พายุว่ะ
เออ เออเออ เออ ความไวเนี่ยแบบแบบไวโคตรอ่ะ อ้าวเป็นศพฮะดอกนี้ อ้าวตัฟเฟอร์หน่อยเป็นไงตัฟเฟอร์หน่อยเป็นไงโอ้โหยืนนานมาก โอ้โหยืนนานโคตรมากโคตร ยืนยืนโคตรนานมากโคตร เออ ลบเกาะให้ลบเกาะให้เอา
今までで最高のコンサートだね。
แม็กดาวใส่หัวหน่อยเอ
พ่อมึงโตเกียวดริฟต์เลย
อ ไอสัตว์ซิกแซกซิกแซก
ヘルボーネがレジオンの塔を壊したよ。
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอายังจะเอากันฮะโอ้โหยันบ้านยันบ้าน โอ้ยไม่โดน
ไงกูตันแม่งทุกช็อตไอ้สัตว์ไม่มีพลาด
โอ้ย
レジオンのバラックが壊され
เอาว่ะเอาว่า
バラックが壊されちゃった。
เอาว่ามีกระจอกด้วยว่ะเพื่อนมันด่ามึงอ้อมมึงกากอ่ะยอมปะล่ะ
ไม่ไม่กูด่าอีกทีมจริง
ไม่มันมันมันอะไรหรอ กูจะปั่นซะหน่อยสัตว์เอ้ย มีปะเนี่ยมีบอกว่าล่ะ
With honor.
ปั่นมาละเพื่อน
มาเลยล่าง
ปั่นมาละ
เฮ้ยยังไม่ชนะเอาไว้ครบวิ่งมา
ได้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  เรารู้ว่านายรักชนะ
รวมรวม
รวมปะล่ะรวมปะล่ะรวมปะล่ะรวมพลังรวมพลังห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าสิบ เออ นี่ไงกันเลดตีตีตีมันตีมันเพื่อนโอ้โหวุ้นแบกยิงยิงเข้าไปโอ้โหมั่วไปหมดมั่วตัวถั่วเหลือง
ตันสามตันสาม
อือหืออือตันสามตันสองไอสัตว์ ดึงกลับมานี่อย่าเข้าไปบ้าน
ในบ่อลง
มันไม่ได้
เอาให้ตายเอา
ฆ่ามัน
มันเดินออก
ให้ตาย
ในบ่อเ
มันเห็น
เอาให้ตาย
ออ
แกอย่างนี้เอาให้ตาย
เออต้องงี้
ไอ้เฮียชนะสักทีไอ้สัส
ดีเจนไปดิไอ้สัตว์ดีเจน
อาบน้ำหน่อยปะล่ะอาบน้ำหน่อยไหม
อาบเว้ยอาบอาบอาบ
อาบไปดิอาบไปดิโอ อาบหน่อยอาบหน่อยเออร้อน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 
ไปอาบน้ำดิอาบน้ำดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นโล่ให้เพื่อนหน่อยดิ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ไปไป
โหแม่งก็ยังไม่คอนไอ้สัส
ไปดูสกอร์ย้อนหลังกูสองเกมดิกูเจอทีมเหี้ยไอ้สัส กูเล่นเก่งอยู่คนเดียวอ่ะไปดูอ่ะ
เด้อเด้ออย่าลืมไปดูเด้อ LFF เด้อพรุ่งนี้เด้อ
レジオンの塔を壊したよ。
อันติด้วยโอ้โห
เอา
ขาอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำว่ะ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  buyback เลยฮะดอกนี้เข้าไป
โอ้เย็ดแม่กูอือฮือ
โอ้โหเย็ดแม่ มาแล้วเพื่อน buyback มาแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเพื่อนตีมันตีมันฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันเออเออตีมันเพื่อนแช่บ่อน้ำเพื่อนฆ่ามันตีมันตีมันตีตีมันตีตีมันนี่เอาไป เออมันโคตรนะแมตช์นี้ เรียกได้ว่าโนเนียมากเลยนะฮะช็อตนี้ เหนื่อยเดี๋ยวฮะกระจบลงไปแล้วครับสำหรับเกมนี้เคนเนาะสนุกนะสนุกสนุกโอเคฮะบ๊ายบายซิกเลตนะครับผมสกอร์โดยรวมก็ประมาณนี้นะฮะ Thank you for watching ครับโชคดีครับผม